หมู่บ้านผีปอบ ขึ้นมาครูจะมืดแล้ว เสียงคนขับรถกระบะเก่าๆตะโกนแทรกเสียงเครื่องยนต์ที่ค้างเหมือนจะขาดใจทุกครั้งที่ผ่านเนินชัน ทิน คว้ากระเป๋าเป้ใบใหญ่ขึ้นท้ายกระบะแล้วปีนขึ้นนั่งอย่างทุลักทุเล เส้นทางสู่บ้านห้วยปอเป็นถนนดินแดงที่ทอดผ่านหุบเขาไกลลิบ ป่าทึบสองข้างทางเริ่มกลืนแสงอาทิตย์ลงไปช้าๆ อากาศเย็นลงจนน่าขนลุก ทั้งที่ยังไม่ใช่หน้าหนาว ทินเคยอ่านหนังสือเกี่ยวกับการบรรจุครูบนดอย เห็นภาพเด็กๆยิ้มให้ครูคนใหม่ พวงดอกไม้แห้งร้อยด้วยรัก แต่วันนี้เขาเห็นเพียงหมอกจางๆและป่าที่เงียบเกินไป บ้านห้วยปอถึงเร็วๆนี้แหละครู แต่หลังจากนี้ไม่ต้องถามอะไรมาก เสียงคนขับพูดห้วนๆ เขาชื่อลุงผิน ชาวบ้านที่ทางอำเภอส่งมารับครูใหม่ ที่นี่มันไม่เหมือนที่อื่น มันไม่ใช่แค่กันดาร มันมีของมันอยู่ ทินพยายามถามว่าของมันคืออะไร แต่ลุงผินไม่พูดต่ออีกแม้แต่คำเดียว พอรถกระบะลุยลำห้วยผ่านเนินสุดท้าย ทินก็เห็นบ้านไม้หลังคามุงจากเรียงกันเป็นกลุ่มๆมีโรงเรียนไม้เตี้ยๆอยู่กลางหมู่บ้าน และศาลาเก่าแก่ที่ดูเหมือนสร้างมานานหลายสิบปี แต่สิ่งที่ทำให้เขาขนลุกไม่ใช่บรรยากาศห่างไกลนั้น แต่เป็นสายตาของผู้คนในหมู่บ้าน ไม่มีใครยิ้ม ไม่มีใครเดินมาทัก เหล่าเด็กๆในชุดนักเรียนเก่าค่ำมองเขาด้วยตาแข็งๆ แม่เฒ่าคนหนึ่งนั่งยองๆอยู่หน้าบ้าน ยิ้มให้เขาแต่ฟันของนางดำปีไปหมด ยินดีต้อนรับเด้อครู คราวนี้อยู่ให้นานกว่าคราวก่อนหน่อยเน้อ คำพูดที่ฟังดูไม่เข้ากับรอยยิ้มทำให้ทินใจเย็นว่า ลุงผินพาเขามายังบ้านไม้ยกพื้นหลังเล็ก เป็นบ้านพักครูที่อยู่ท้ายหมู่บ้าน หลังนี้เคยเป็นของครูแสงครูคนก่อน แต่เออเขาลาออกกระทันหันไปเมื่อสามเดือนก่อน ทินวางกระเป๋าไว้ข้างฝาขณะเดินสำรวจบ้านเสาบ้านไม้ผุมีรอยเล็บข่วนบางจุดใต้ฝาบ้าน พื้นไม้เป็นร่องและมีจุดดำขำเหมือนคราบเลือดเก่า เขาหัวเราะในใจ คงเป็นหมาหรือแมวแถวนี้ แต่พอกลางคืนตกมาเสียงข่วนที่ว่ากลับดังขึ้นอีก ครั้งนี้ไม่ได้ดังจากใต้ถุนบ้าน แต่ดังจากข้างฝาห้องนอนของเขา เช้าวันรุ่งขึ้น ถินตื่นจากหลับหลับตื่นตื่นที่เต็มไปด้วยเสียงแปลกๆทั้งเสียงเดินบนหลังคาเสียงเหมือนคนกรีดฝาและเสียงกระซิบเบาๆที่แม้เขาจะคิดว่าฝันไป แต่ก็ยังชัดเจนเกินกว่าเป็นแค่ความฝัน ครูอย่าไว้ใจใครพวกเขาไม่ใช่คนแล้ว คำพูดนั้นของแววเด็กหญิงในเงามืด ยังวนเวียนอยู่ในหัว ที่โรงเรียนมีเด็กเพียงเก้าคนมาเรียน ห้องเรียนไม้แคบและเก่า มีหนังสือไม่ถึงสิบเล่ม แผนที่โลกขาดครึ่งติดบนผนังและตารางเรียนของครูแสง คนเก่าที่ยังติดอยู่ตรงกระดาน ครูแสงหายไปไหนครับ เขาหนีออกไปกลางดึก เด็กชายคนหนึ่งกระซิบ พวกเรารู้เขาได้กินเหม็นนั้นก่อน กินอะไร ไม่มีใครตอบแต่ทุกคนก้มหน้าเหมือนรู้กันณบ้านครูแสง ถินลองเดินไปยังบ้านพักครูหลังเก่าที่ถูกทิ้งร้าง มีเถาวัลย์ขึ้นเต็ม ข้างในเงียบและมืดทั้งที่เพิ่งสายๆ แต่สิ่งที่เขาพบคือผนังไม้ด้านในห้องนอนที่เต็มไปด้วยสัญลักษณ์ประหลาดเขียนด้วยเลือดแห้ง ตาแดงกินใจคน กลางดึกมันมาเคาะฝา อย่าเปิด มันหิว ข้อความที่เขียนข้างฝา ทินเริ่มรู้สึกเหมือนมีใครจับจ้องเขาจากมุมมืด กลิ่นคาวเลือดลอยอ่อนๆมาในอากาศ ทั้งที่ไม่มีศพ ไม่มีของเน่า ก่อนออกจากบ้าน ทินเห็นรอยเท้าเปลือยขนาดเล็กแต่มีเล็บยาวเกินมนุษย์ ฝังลึกอยู่ในผืนดินที่เปียกชื้นหลังบ้าน เขารีบเดินกลับแต่เหมือนเสียงอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ในป่า ไม่ใช่เสียงสัตว์ แต่มันเหมือนเสียงคนคลานด้วยฝ่ามือเปล่า ค่ำคืนที่สอง คืนนั้นถินปิดประตูหน้าต่างให้แน่นแต่พอตกดึกก็ได้ยินเสียงบางอย่างเดินวนอยู่รอบบ้าน แล้วมันก็เริ่มเคาะฝาทีละแผ่น ทีละจุด ทีละเสียง เหมือนกำลังตามหาจุดที่บางที่สุดเพื่อทะลุเข้ามา ครูเปิดหน่อยแววเอง เสียงเด็กหญิงคนเดิมแต่คราวนี้เสียงของเธอไม่เหมือนเดิม มันเย็นชาเรียบและแห้งแล้ง ถินแนบตาไปที่ช่องไม้แคบๆเห็นเงาเด็กยืนอยู่ตรงนั้นจริง แต่ตาเธอเป็นสีแดงเลือด เช้าวันที่สามบนดอยห้วยปอ แดดไม่ออกฟ้ายังเทา และหมอกลอยต่ำผิดปกติ ถินเดินไปที่โรงเรียนตั้งแต่เช้าตรู่ แต่วันนี้เหลือเด็กเพียงหกคน เมื่อวานเก้าวันนี้หก เขาเงียบไม่ถามอะไรมากเพราะรู้ว่าคำตอบที่ได้จะเต็มไปด้วยความกลัวและความลับ เด็กหายไปไหนครับ เมื่อคืนนางคำตื่นมาไม่เจอลูกน้องจ๋อหายไปจากห้อง เด็กชายคนหนึ่งกระซิบ มีแต่รอยเลือดกับเศษเสื้อที่หน้าบ้าน ช่วงสาย ลมเหนือเริ่มพัดแรงราวกับฝนกำลังจะมาแต่แทนที่จะมีกลิ่นฝนดินเปียก ถินกลับได้กลิ่นคาวเหมือนเลือดหมักกลิ่นแรงขึ้นทุกครั้งที่เขาเดินผ่าน แนวป่าทางตะวันตกของหมู่บ้าน ตรงนั้นคือห้วยผีซอน ห้ามเข้า ลุงผินเตือน คนที่เข้าไปไม่เคยกลับออกมาเว้นแต่ว่าจะกลับมาในสภาพไม่เหมือนเดิม ตอนบ่ายชาวบ้านส่งเสียงโวยวาย ถินรีบไปดูพบควายเฒ่าตัวใหญ่ตายอยู่ในคอก ท้องมันถูกฉีกออก อวัยวะภายในหายไปหมด ไม่มีรอยฟันไม่มีรอยกรงเล็บ แต่มีรอยกัดแบบคน ไม่ใช่หมาไม่ใช่เสือคนกัด ชาวบ้านคนหนึ่งร้อง แม่ม่ายคนหนึ่งเป็นลมทันทีเพราะนี่คือควายบ้านของเธอ และเมื่อคืนเธอฝันเห็นผู้หญิงแก่ๆเดินเข้าคอกควายด้วยสี่ขาตาแดงกัดเสียงก้วมก้วม ฝันเหมือนจริงเกินไป เธอกระซิบ คืนนั้น ถินกลับไปค้นบ้านครูแสงอีกครั้ง ใต้กระดานพื้นเขาพบบันทึกเล่มเล็กๆเป็นลายมือสเปะสปะเขียนด้วยดินสอที่เริ่มเลือน พวกเขากินกันเอง กินเนื้อพี่เนื้อน้องเพื่อแลกชีวิต คนบางคนในหมู่บ้านไม่เคยแก่ ทุกคืนพระจันทร์หายผีจะมากินเด็ก เด็กคือของเส้นเพื่อให้ปอบไม่กินคนทั้งหมู่บ้าน ถินวางสมุดลงใจเต้นแรงเขาเริ่มเข้าใจว่าคนในหมู่บ้านอาจกำลังปิดบังอะไรบางอย่าง และสิ่งนั้นอาจเป็นข้อตกลงเลือด กับบางสิ่งที่ไม่ใช่คน คืนนั้นถินไม่กล้าหลับ เขานั่งเฝ้าหน้าต่าง เห็นบ้านบางหลังปิดประตูให้ใครบางคนเข้าไปกลางดึก บางบ้านมัดวัวไว้หน้าบ้าน เหมือนล่อเหยื่อ บางบ้านจุดธูปเทียนไหว้กลางลานแล้วเงียบสนิทไป และตรงนั้นเขาเห็นเด็กหญิงแววอีกครั้งเธอเดินอยู่ใต้แสงเทียนแต่ไม่มีเงา ถินตื่นขึ้นจากการสลึมสลือในช่วงรุ่งสาง เขาไม่แน่ใจว่าเมื่อคืนหลับไปตอนไหนรู้แค่ว่าเสียงเคาะฝากลายเป็นเสียงกระซิบ และเสียงกระซิบกลายเป็นเสียงเคี้ยวก้วมก้ำก้วมก้ำ เสียงนั้นยังวนเวียนอยู่ในหัว เขาลุกขึ้นสำรวจรอบบ้านและตัดสินใจลงไปใต้ถุน ใต้ถุนบ้านไม้เก่าพื้นเปียกชื้นมีกองฟืนที่เหมือนจะไม่ถูกใช้งานมานานแต่ในเงามืดนั้น ทินพบถุงผ้าใบเก่าซ่อนอยู่หลังเสาไม้ เขาเปิดประตูภายในมีเศษกระดูกเล็กๆที่หักครึ่งอย่างจงใจ บางชิ้นมีเศษเส้นผมสั้นๆเกาะติด และมีกระดูกนิ้วมือเล็กๆอยู่ในนั้น นั่นมันกระดูกเด็ก ขณะเขายังจ้องของในถุงหยดน้ำสีคล้ำๆตกลงใส่ไหล่ ทินเงยหน้าขึ้นเห็นคราบเลือดเป็นรอยซึมจากพื้นไม้ชั้นบน เขาขึ้นไปดูทันที และพบแอ่งเลือดแห้งๆอยู่หลังตู้ในห้องของเขาเอง พร้อมกับรอยนิ้วมือเล็กๆสีคล้ำ เหมือนมีใครมานอนกอดพื้นตรงนั้นเมื่อคืน ทินเดินออกไปสอบถามแม่เฒ่าทองใบ หญิงแก่ที่เคยทักเขาตอนวันแรก หญิงชราไม่ยอมพูดอะไรตอนแรก จนกระทั่งเขาวางกระดูกนิ้วมือเด็กไว้บนผ้าทอของเธอ อีแววลูกหลานข้าเองมันตายไปนานแล้วแต่มันยังวนเวียนอยู่เพราะมันเป็นของเซ่น ของเซ่นอะไร แม่เฒ่าเล่าว่าทุกสิบปีชาวบ้านต้องทำพิธีข้ามคืนผีเพื่อมอบบางสิ่งให้ปอบใหญ่แห่งดงลับแลกิน และสิ่งนั้นก็คือเด็กหนึ่งคนกับเลือดของผู้เป็นญาติใกล้ชิด ใครปฏิเสธผีจะเอาเองเอาทั้งครอบครัว ทินเริ่มเข้าใจว่าทำไมเด็กหายไปทีละคน และทำไมเด็กหญิงแววถึงพูดว่าอย่าไว้ใจใคร ตอนบ่ายทินสังเกตว่าเด็กในห้องเรียนเหลือเพียงห้าคน ครูไอ้แม่นหายไปอีกแล้ว เด็กชายพูดพลางหลบตา แม่บอกว่ามันไปเมืองแต่เราได้ยินเสียงมันร้องเมื่อคืน ไม่มีใครเชื่อว่าเด็กจะเดินลงเขาไปเมืองเองในยามดึก และทินเริ่มเชื่อว่าเด็กไม่ได้หายไปแต่ถูกเลือก ถูกเลือกหรือถูกส่ง คืนเดือนดับมาเยือนอีกครั้ง ฝาปิดสนิทป่าทั้งผืนกลืนแสงแม้เพียงลิบหลีของดวงดาว ในหมู่บ้านทุกบ้านปิดไฟดับตะเกียงจุดธูปสามดอก วางน้ำหมากหนึ่งถ้วยไว้หน้าประตู แล้วรอให้ผีเลือก คืนนี้ใครจะเป็นเหยื่อ ทินคิดผางนั่งเงียบในห้องไม้เก่าของเขา เวลาผ่านไปช้าๆเสียงแมลงเงียบสนิท เสียงฝีเท้าลากช้าๆดังมาจากแนวป่า ใครบางคนหรือบางสิ่ง เดินผ่านหน้าบ้านทุกหลังอย่างช้าๆเหมือนดมกลิ่น เสียงคล้ายคนลากเท้าไปกับพื้น แต่มีเล็บยาวเกาไม้ดังคืด ถินแอบมองผ่านช่องไม้ เห็นร่างผอมแห้งห้อยผมยาว เดินงกงกเงินเงิน มันหันหน้ามา ใบหน้าเหมือนคน แต่ผิวหนังแห้งแน่น ตาเป็นโพรงสีแดงลุกวาว มันหยุดตรงหน้าบ้านของลุงผินผู้ใหญ่บ้าน ถินแอบตามไป เขาเห็นกับตา ลุงผินยอมบีบเลือดตัวเอง หยดใส่ขันน้ำที่ตั้งไว้ แล้วภรรยาของเขาอุ้มหลานชายออกมาโยนไว้บนเสื่อกลางลาน กินมันเถอะ อย่ามาเอาเราทั้งบ้าน ผีปอบนั้นทรุดลงกับพื้น จัดการกลืนร่างเด็กชายเข้าไปทั้งตัว ท่ามกลางเสียงร้องไห้ของแม่เด็ก ที่ร้องจนหมดแรง แต่ไม่ขัดขืน ถินอยากอ้วก แต่กั้นไว้ เขารู้แล้วว่าพวกเขาเลี้ยงผีด้วยเลือดเด็กจริงๆ รุ่งเช้า ถินไม่ทนอีกต่อไป เขาเดินไปที่บ้านลุงผิน ตรงเข้าหาเขาด้วยบันทึกของครูแสงในมือ นี่มันปีอะไรแล้ว พวกคุณฆ่าเด็กแบบนี้ได้ยังไง ลุงผินไม่ตอบทันที แต่กลับหัวเราะช้าๆ ลึกๆ แล้วพูดว่า ไม่ฆ่าพวกมัน เราจะรอดกันหมดได้ไงวะครู ไอ้หมู่บ้านรอบๆตายหมดแล้ว เหลือหมู่บ้านเรานี่แหละ ถินตัดสินใจแจ้งตำรวจ แต่แม่เฒ่าทองใบมาขวาง พร้อมถือมีดอาคมด้ามไม้ไผ่ที่เปื้อนคราบดำ ครูหนุ่ม ผีปอบมันตามเลือด มันผูกพันกับหมู่บ้านนี้ ถ้าครูพามันออกไป มันจะฆ่าทุกคนในหุบเขา แต่ถ้าครูรับแทน เด็กจะรอด ถินออกตามล่าแหล่งซ่อนของปอบในถ้ำผานางดำ ด้านทิศตะวันตกของหมู่บ้าน ถ้ำนี้เคยถูกปิดไว้ด้วยคาถาเก่า และมีแต่ผู้ใหญ่บ้านเท่านั้นที่รู้ทางเข้า ในมือของเขาคือ มีดอาคมไม้ไผ่ ตัดขืนเดือนดับ ซึ่งแม่เฒ่าทองใบสั่งไว้ว่า ถ้าเอามีดนี่ฝังกลางอกมันตอนมันกลืนเลือดเด็ก มันจะตายจริง ในถ้ำมืด ถินพบหญิงแก่ในร่างผีปอบ นั่งค่อมร่างเด็กหญิงตัวเล็ก เด็กคนนั้นคืออีแวว เด็กที่เขานึกว่าตายไปแล้ว แต่ยังหายใจรวยริน ขณะที่ปอบกำลังดูดเลือดจากคอเธอ ถินพุ่งเข้าใส่ ใช้คาถาของแม่เฒ่ากำบังตน เขากระโจนขึ้น แทงมีดอาคมเข้ากลางแผ่นหลังผีปอบ เสียงกรีดร้องของปอบนั้น ดังแสบแก้วหู ร่างมันกระตุก ก่อนจะระเบิดเป็นฝุ่นดำ และกลิ่นเหม็นเน่าปกคลุมถ้ำ เช้าวันต่อมา ทินแบกอีแววออกมาจากถ้ำ เธอฝืนคืนอย่างช้าๆ และพูดว่า ครู มันไม่อยู่แล้วใช่ไหม หมู่บ้านกลับมามีแสงแดดสดใส ไม่มีใครได้ยินเสียงลากเท้า ไม่มีเด็กหายอีกต่อไป แม่เฒ่าทองใบ จุดธูปเส้นสุดท้าย บอกลาผีที่เธอเคยเลี้ยงมา และปล่อยให้ความสงบกลับคืน ทินตัดสินใจเดินลงจากหมู่บ้าน ไม่หันกลับไปอีก เขาทิ้งมีดอาคมไว้ใต้ต้นไทรกลางหมู่บ้าน พร้อมข้อความว่า ถ้ามันกลับมา อย่ากลัวมันอีก และนับจากนั้นเป็นต้นมา หมู่บ้านก็ไม่มีใครหายอีกเลย แต่เด็กๆที่เติบโตในรุ่นหลัง ยังคงพูดถึงครูทินผู้ฆ่าผี ด้วยแววตาชื่นชม และน่ากลัว ก็จบไปแล้วนะครับ เรื่องราวของหมู่บ้านผีปอบ ฝากติดตามเรื่องต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ